ขออนุญาตกินข้าวนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง นี่แกงเห็ดระโงกครับคำแรกเลย โอ้ยยกมือไหว้มันก่อน
ตามด้วย
<laughs> ปลูกมา3 ปีครับปลูกมา3 ปีถึงได้กิน
ข้าวกำ
โอ้ยหอมพี่น้องหอมหอมหอม
ข้าวกำ
โอ้ยสุดยอดเลย
ข้าวดำ
นี่ครับเห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกที่ปลูกเองครับที่ปลูกเอง เมื่อเช้านี้ผมก็ไปหาหน่อไม้นะครับดีเยอะเลยครับแต่ที่สำคัญนะครับ ที่ผมรอคอยมานานเลยคือเห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดโคนนั่นเองครับนี่ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ตอนคนไปเก็บนะครับ น้องที่มาอยู่ด้วยครับ ไปเก็บไม่บอกผม เนี่ยผมจะตามไปดูครับ ว่าสถานที่ที่มันเคยออกมันต้องออกนะครับ ผม อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกผมนี่ดอกตุ่มๆเลย นี่ผมมาว่าจะมาเก็บเอาเห็ดปวกนะครับ เห็ดละโงกผมขึ้นแล้วครับ พี่น้องเอ้ย นี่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  เอาละ ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยทีนี้นี่ ทั้งแกงเห็ดละโงกแกงเห็ดพอแล้วครับ งานนี้นี่ ปีหน้านี่เต็มเลยแล้วครับ ปีหน้านี่ ผมไม่อยากพูดเลยปีหน้านี่ เพราะผมปลูกเต็มเลย นี่เดี๋ยวให้มันสายๆสักหน่อยนะครับ ให้มันโตๆกว่านี้ก่อน นี่คือเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก วันนี้โชคนะครับสองชั้นเลย เรามาหาหน่อไม้
อันนี้เพิ่งออกเนี่ยเพิ่งออก
นะครับ นี่มันยัง
นี่ ยังไม่เอาเนาะ
โอ้ยังไม่เอายังไม่เอา
อันนี้ก่อนนะ
มาหาหน่อไม้ก็ไม่เจอเห็ดนะครับ ผมนี่คนโชคดีครับไปขี้ก็เห็นเห็ดนะครับ อย่าไปจิ้มแบบนั้นตัดออกเลย
นี่ฮะ
นั่นละให้มันได้นี่ให้มันเหลือเชื้อเอาไว้นะครับผม เราจะไปแกง นี่
เห็ด
เห็ดละโงกครับนี่เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก
มีสีไหม
โงกเหลืองครับผม จับให้มันเห็นเห็ดละโงกด้วย เอาทำยังไงจับยังไงเอา นั่นแหละนั่นแหละ
ผู้เชี่ยวชาญในการ หาเห็ดละโงก
ตัดออก
เชื้อไปกินอีก
งัดขึ้นมาซะก่อนเอา
งัดขึ้นมาซะก่อนใช่ไหม
แล้วก็ค่อย เก็บ
เราก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ
เอา ลากมันไว้
ขึ้นแบบนี้เลยดีไหม ว่ามันทำไม่เป็นอะเนาะนี่
แล้วก็ตัดรากมันออกมาแล้วก็ยัดลงไปเหมือนเดิม เอายัดลงไปก่อนเนี่ยมันจะได้กินอีกครับ
เชื้อทำเชื้อทำเชื้อ
เจออีก
เชื้อก่อน
นี่ จะได้กินเห็ดปวกว่างเห็ดละโงกว่างครับนี่คือการปลูกนะครับได้กินแล้ว
เห็ดละโงก
พี่น้องเอ้ยปลูกนะครับ ไม่ใช่ขึ้นธรรมชาตินะครับนี่ผมปลูกนะครับ
เห็ดปลูกเห็ดปลูก
ตัดออกยัดลงไปที่เดิมนั่นแหละยัดลงไปถมไว้ นี่
ละโงก
มันแบบ
มันยัง
มันเชื้อราออกขึ้นมานะครับนี่
เล็ก ใช่ใช่อันนี้ต้องไว้เขาขึ้นเดี๋ยวเขาขึ้นอีกร้อน
นี่อีก
นี่
สามดอกเคลียร์ดู
เดี๋ยวดูสี่ดอก
ดอก
อืม เอา
นั่นไงนั่นไง
ไหนนี่เหรอโอ้
นั่นนั่น นั่นนั่นหักไปนะ
โหหักแล้วไม่เห็น
ขึ้นมา โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้กินแล้วนะคะ
นี่คือการที่เรา
นี่
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับผม
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
นี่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 
ฮะ
เห็นบ่นะ
นี่เหรอ <laughs> โอ้ยหัวทิ่มลง
อ้าว
ต้องเอาแบบนี้ก่อนเนาะค่อยใส่
ใช่
ถมไว้ถมไว้
ใบนี่เห็นไหมนี่ มันขึ้นใบไอ้นี่นี่ขึ้นมาอีกนี่ครับนี่เอามาเขี่ยดู
เดี๋ยวก่อนเราก็ต้องดูด้วย
นี่
อืม
โอ้โหเราต้องเขี่ยนะครับ
เขี่ยดู
โอ้ใบของมันนี่แหละ
ปกคลุมปกคลุมปกคลุม
ปกเอาไว้ ทำให้เกิดเชื้อราเชื้อเห็ดขึ้นมาเกิดตามรากนะครับนี่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อืม โอ้
พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยช่างมันช่างมัน
หักเลย
ได้กินแล้ว
เชื้อเขา
ผมไป เขี่ย
เห็ดได้กินเห็ด
ลงมาเขี่ยดูดิ
อ่ะ
ออกไหม
มันเป็นมันอากาศร้อนเนาะ
อากาศร้อนฝนตกด้วยครับพี่น้อง
มันตก เชื้อราออกเลย
พอละ
ต้นไม้อันนั้นมันยังเล็กอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้น
อันนี้เหลือดอกตูมนะครับนี่คือ
เอาไว้อะไรก่อน
ผลงานนะครับนี่เราปลูก ได้ผลจริงๆครับนี่
กินแล้ว
ถ้ากินสองคนก็อิ่มแล้วครับ เห็ดละโงกครับแต่แกงครับงานนี้ เพิ่งได้กินนี่แหละครับผมไม่ได้กินนะผมเอาไปทำเป็นเชื้อมัน
เพราะว่าเราทำเชื้อ
พี่น้องเอ้ย ไป
ไปดู
ไปกาก้าไปนอน
กล้ามาลูกมา
ชีวิตผมนะครับชีวิตหลังเกษียณแบบนี้ก็พอใจแล้ว
งูกับกล้ามาลูกมา ตามมาตามมา
มีหมานะครับแล้วก็สองตายาย เอาไปแกงครับทีนี้ แล้วก็ต้มหน่อไม้ นี่เดินสวนครับเดินสวนครับวันนี้ เจอทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้นะครับ เอาละ ไปแกงเห็ดครับ สำหรับเช้านี้นะครับเราไปหาหน่อไม้นะครับก็ไปเจอเห็ด เห็ดอยู่ที่สวนเราเองนี่ เห็นไหมครับเห็ดละโงกครับกินครับวันนี้ครับเพราะว่าผมเอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วตรงนี้นี่คือผมปลูก ได้กินแล้วครับ3 ปีแล้วครับนะครับแล้วก็เดินไปก็ไปเจอเห็ดปวกนะครับ เขาเรียกเห็ดปวกตาบบ้านอีสานเรียกหรือว่าเห็ดโคนนั่นเองนะครับผม
เห็ดปวกใหญ่ ปวกใหญ่
นี่อีกสักหน่อยก็เป็นขั้นตอนของการแกงนะครับคุณบุษรินจะไปแกงให้กิน นี่
<laughs>
เริ่มแล้วนะครับแกงเห็ด มีทั้งเห็ดปวกเห็ดละโงกครับผมอยู่ในข้างใน แกงเห็ดนี่ เขาบอกว่าแกงหอยไม่เผ็ดแกงเห็ดไม่ให้เค็ม แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเพราะว่าน้ำจะอยู่ในเห็ดนะครับผม
หน่อย
แกงหอยไม่ให้เผ็ดนี่คือเราเวลาเราจะจูบมันเนี่ย มันจะวิ่งขึ้นสมอง มันจะกินไม่ได้ นะครับแกงเห็ดไม่ให้เค็มนี่จบเลยครับ ถ้าแกงเห็ดไปเค็มๆเนี่ย กินไม่อร่อยเลย กุ๊กเรานะครับ คุณบุตริน นี่หน้าดิบๆเลยครับนี่
คนเดิม
อีกสักหน่อยนะครับปรุงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวก่อน ให้มันเดือดๆก่อน
ครับตอนนี้นี่น้ำเดือดเต็มที่เลยนะครับนี่แกงเห็ดขนาดเราไม่ได้ใส่น้ำนะครับนี่ มันก็น้ำมันจะออกมาจากเห็ดนะครับเพราะว่าเห็ดนี่มันจะมีที่เก็บน้ำของมัน เป็นเห็ดละโงกครับน้ำออกเหลืองๆหน่อยนึง รอสักครู่นะครับกุ๊กของเรากำลัง บรรจงสร้างอยู่นะครับทำให้อร่อยที่สุด
แซ่บ
ทำให้แซ่บๆประวันนี้ เอาอะไรใส่ต่อไป
ไม่ใส่เกลือก่อน
ใส่เกลือใช่ไหม ใส่เกลือครับใส่เกลือก่อน
มันข้นนะ
นี่คือวิถีชีวิตของ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับเป็นชีวิตจริงนะครับนี่คือห้องครัวอยู่ที่บ้าน เห็ดก็อยู่ที่สวนนะครับเรามาเก็บเอาเมื่อเช้า เห็ดปวกก็เก็บอยู่ที่สวนสาเหตุที่ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บนั่นก็คือน้องเขาไปเจอแล้วเขาเก็บมาเลยนะครับคือเขาไม่บอกผม ก็เดินไปว่าจะไปเก็บเอามาอีกนะครับก็ไปเจอเห็ดละโงกออกอีกครับโอ้โหโชคดีมากเลยครับนี่ ใส่เข้าไปเลย
แซ่บ
เครื่องปรุงนะครับใส่พริกตำพริกหน่อยหนึ่ง
พริกใส่ไม่ให้เผ็ด
โอ้โหหอมเลยครับหอมออกมาแล้วครับ เห็ดปวกนะครับแล้วก็เป็นเห็ดละโงกครับมีแต่แบบชนิดอร่อยอร่อยเลย โอ้พี่น้องเอ้ยไม่มีบุญไม่ได้กินนะครับเนี่ย คนมีบุญนะครับ เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันจะออกตามฤดูกาลไม่ใช่คุณคิดอยากจะกินตอนไหนคุณก็ไปเอามากินเลยไม่ได้นะครับมันต้องเป็นฤดูกาลของมัน
แช่ไว้
ครับเห็ดพวกนี้ถึงจะได้กิน แล้วก็ผมไม่ได้ไปเก็บที่ไหนครับเก็บอยู่ที่บ้านนี่เอง ชีวิตหลังเกษียณผมใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนอีสานอยู่แล้วก็อยากจะทำ
บ้า
ครับอยากจะอยู่แบบนี้นะครับใช้ชีวิตแบบนี้นะครับผม กินแบบง่ายๆเรียบง่ายนะครับ
จับดีได้
ต่อไปใส่ปลาแดกบ่
แปลกเลย
โอ้ใส่ปลาแดกนะครับใส่ปลาแดกหรือปลาล้านเองนะครับนี่ครับนี่
ประเด็ก
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับผม ใส่ลงไป นี่ใส่ปลาแดกนะครับเพราะว่าปลาแดกเราไม่กินปลาแดกดิบอยู่แล้วนะครับเราจะต้มให้สุก วิธีการปรุงนะครับ โอ้
หอมอร่อย หอมอร่อย
เหมือนถูกหวยเลขท้าย2ตัวเลยครับวันนี้ได้กินแกงเห็ด พี่น้องเอ้ย
น้ำคลุกคลิก น้ำคลุกคลิก ใส่ผงนัวจักหน่อยใส่ผงนัวจักหน่อย
แป้งนัวครับแป้งนัวผงนัว
ผงนัว
ได้หลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
เห็นไหมน้ำมันก็จะพอดีเลยค่ะใส่นิดนึง คลิก รอให้
โอเค ครับก็ถึงเวลากินเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราทำเสร็จเรียบร้อย มีอาหารเมนูวันนี้ครับมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับผม เมนูแรกที่สำคัญเลยนะครับผม เมนูเด็ดนั่นก็คือ แกงเห็ดระโงกใส่เห็ดปวกนะครับ เนี่ยแล้วก็ซุป เขาเรียกว่าป่นมะเขือยาวนะครับ เผาแล้วก็มา ครับ ป่น นี่ก็ส้มตำครับส้มตำ นี่ ผักนะครับแล้วก็ข้าวกำครับข้าวกำพี่น้องข้าวกำนี่
ค่ะ
ก็เรียกว่าข้าวดำข้าวกำนะครับผม
เขากำ
โอเค
ข้าวลืมผัว
นี่
ข้าวลืมผัวอะไรนะที่เขาพูด
ขออนุญาตกินข้าวนะครับมากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องแกงเห็ดระโงกครับคำแรกเลยโอ้ยกมือไหว้มันก่อน
อ่าด้วย
<laughs> ปลูกมา3 ปีครับปลูกมา3 ปีถึงได้กิน
ข้าวกำ
โอ้ยหอมพี่น้องหอมหอมหอม
ข้าวกำ
โอ้ยสุดยอดเลย
ข้าวดำ
นี่ครับเห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกที่ปลูกเองครับที่ปลูกเอง นี่ ลองดูคำแรกครับ ร้อนร้อน เป่าซะก่อน ใช้คาถานะครับผมมีคาถานะครับ เป่าให้ร้อนๆเย็นได้ <laughs> มันสุดยอดจริงครับหอม พี่น้อง ที่สำคัญ เราภูมิใจ เพราะเราปลูกด้วยมือของเราเองนะครับ ปลูกด้วยมือของตัวเอง แล้วได้กิน นะครับส่วนมากเราก็จะไปซื้อเขาหรือไปหาเอา หานี่หมดสิทธิ์ครับเพราะเราอายุมากแล้ว ทีนี้เรา ปลูกแล้วก็กินอยู่ที่สวนเลย นะ วันนี้เป็นเมนูพิเศษเลยครับเมนูตั้งแต่ผมชอบหมดเลยครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแกงเห็ดนะครับแล้วก็ซุปมะเขือนะครับ ที่แรกนะครับจะกินซุปมะเขือ กับลาบปลา เพราะว่า เรายังไม่ได้เจอเห็ดนะครับพอไปเจอเห็ดก็เปลี่ยนเมนูทันทีเลยครับผม คำที่สองครับพี่น้อง ข้าวนะ นี่ซุปมะเขือครับซุปมะเขือ คนมะเขือเขือยาวนะครับมาเผา กินกับข้าวก่ำครับ หอม หอมครับพี่น้อง หอมมากเลย หอมกลิ่นที่เราเผา กลิ่นไหม้
ไม่ ไฟไหม้
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ลองกินเห็ดปวกดู นะเห็ดปวก
กินด้วยกันเด้อ ส้มตำ เช้ากินส้มตำแล้ว
เลือกดูก่อน เห็ดปวกครับเห็ดปวกก็อยู่ด้วยกันนี่แหละเห็ดปวก
อืม
นี่เห็ดปวกครับที่นี่เห็ดปวก ครับพี่น้องนี่เห็ดปวกครับ โอ้ยมันสุดยอดมากเลย
หมอค่ะ
พี่น้องเอ้ย เมนูวันนี้เป็นเมนู0 บาทครับ ก็เก็บอยู่ที่สวน ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ ก็ได้กินแล้ว อร่อยครับอร่อยมากเลยอยากจะถ่ายยาวๆให้ท่านได้ดู ชีวิตหลังเกษียณผมเนี่ยทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว สำหรับเมนูอาหารวันนี้ครับ อร่อยมากเลย สำหรับท่านที่ ติดตามช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับนี่คือชีวิตหลังเกษียณผม ที่มา ทำ รีสอร์ทนะครับแล้วก็ทำสวน ทำป่า คือผมย้าย ป่าธรรมชาตินะครับที่อยู่ในป่ามาอยู่ที่บ้านเลย ครับแล้วก็สร้างให้มันขึ้นมา ที่ผมอยากจะทำ นั่นคือทำเป็นสวนป่าแล้วก็อยากจะได้พวก เห็ดพวกอะไรอะธรรมชาตินะครับหน่อไม้อะไรผมเอามาปลูกหมดนะครับเอามาปลูกหมด เราไม่ต้องไปที่ป่า ทุกวันนี้ไปหาไม่ได้นะครับ ที่ป่าอย่างเช่นแนวชายแดนของ ศรีสะเกษอำเภอกระทะนะครับ หากท่านได้ยินข่าวบ่อยๆคือชาวบ้านไปเก็บเห็ดเนี่ยถูกกับระเบิดนะครับ เพราะแนวชายแดนเขมร ครับจะมีกับระเบิดเยอะเลย ทีนี้ผมเนี่ย เป็นทหารเก่า รู้ว่าที่ไหนอันตรายยังไงครับ ผมก็เลยทำเป็นสวนป่า มาปลูกเห็ดปลูกหน่อไม้ ไว้กิน ครับ นี่คือชีวิตหลังเกษียณผม พอใจแล้วได้แค่นี้ก็พอใจครับไม่จำเป็นต้องรวยหรอกครับ ไม่เจ็บป่วยก็โอเคแล้วพี่น้อง หากท่าน ครับ มีเงิน แต่สุขภาพไม่ดีเนี่ยผมว่าเนี่ย ไม่ไหว เอาสุขภาพดีไว้ก่อนนะครับ
ส้มตำเช้าๆส้มตำเช้าๆ
ผมขอขอบคุณ นะครับสำหรับ FC ของผมที่ติดตามผมไม่รู้ว่าจะ ตอบแทนยังไงครับนอกจากคำว่าขอบคุณ ทุกครั้งนะครับ นี่ผมเริ่มทำมาปีกว่า ก็ได้รับ นะครับ ทานน้ำใจจาก FC ของผม มามากพอสมควร จากที่1คนครับตอนนี้ก็เกือบ 2,000 คนแล้ว ที่ผมทำผู้ติดตามนะครับแต่คนดู เป็น 20,000 กว่าครั้งแล้วครับที่ดูคลิปของผมคลิปของผมก็อยู่ประมาณ300กว่าคลิป นะครับผมก็อยากให้ท่านได้เข้าไปดู คลิปที่ผ่านมานะครับซึ่งผมทำคิดว่ามันก็ เริ่มต้นมันก็คงจะกุกกุกกะหน่อยเพราะผมเริ่มทำใหม่นะครับแต่พักหลังมาเนี่ยผมเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปหาสถานที่สวยๆนะครับ การถ่ายทำอะไร ก็พัฒนาขึ้นนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากติดตาม ช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวนะ หรือช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว คือมันสั้นๆนะครับ ครูใหญ่ยาว ไปดูที่ผมถ่ายทำมาไว้นะครับผม ครับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านได้ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นเลย จะไปหาเห็ดมาแกงแล้วก็มากิน ดูคลิปของผมจนจบ นะครับ นี่คือชีวิตจริงของผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมติดตามเรื่อยๆสำหรับคลิปต่อไปผมจะมีอะไร นะครับผมจะไปที่ไหนทำอะไรนะครับให้ท่านได้ติดตามไปเรื่อยๆ ผมก็พยายามจะสรรหานะครับสิ่งดีๆสวยๆงามๆมาฝาก FC ของผมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คลิป แกงเห็ดระโงกกินข้าวตอนเช้านะครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดคำว่าติดตาม หรือกดกระดิ่ง
ตามกดไลค์กดแชร์
นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
นะครับ ครับนี่คือคุณมุสลินขอร้อง FC แล้ว
<laughs>
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอจะกินข้าวต่อนะครับบ๊ายบาย
ดูมือก่อน
ทุกคนมีความสุขนะครับ
<laughs>
มีเงินมีทองใช้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย
ทานข้าวด้วยกันนะคะ FC ทุกท่าน บาย